เพิ่น มีน้าเพิ่นถามว่าหน้าฝนนี่สั่นตอกได้บ่
หน้าฝนสั่นตอกได้บ่ โอ้ ถามมาหลายคนเลยเด้แบบนี้ คำถามนี้ หน้าฝนสั่นตอกได้บ่ หน้าฝนสั่นตอกหนูจะออกบ่ นับจากที่น้าๆ เพิ่นไปสั่นมานะ ปีนี้ผมยังบ่ได้ไปสั่นหน้าฝนอยู่นะ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าด้วยสภาพอากาศแล้วก็งานครับผม แต่ว่าก็น้าเพิ่นก็ส่งผลงานมานะครับ ปีที่แล้วผมก็ไปสั่นช่วงฝนตกใหม่ๆ นั่นล่ะ มันเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่มันบ่ดี ก็เลยบ่ค่อยมีผู้ใดอยากออกนะ เพราะว่าตอกหนึ่งที่มันสิสู้บ่ได้เลยคือลม ลมกับฝนกับหมอกแฮง มันสิสู้บ่ค่อยได้นะผม เพราะว่าคันลมมาปุ๊บเสียงเฮาสิเพี้ยนนะครับ เสียงตอกสิเพี้ยน เวลาสั่นหนูก็บ่เข้า และอีกอย่างคือเวลาฝนมันตกนะครับ มันสิมีลม นั่นละหม่องมันยากเลยในการสั่นตอก คือว่าลมมันแฮงแล้วเฮาเบิ่งบ่ออกนะครับ เบิ่งบ่ออกเลยว่าหม่องใดไอ้หญ้าติงเนี่ย จักหนูเข้าหรือว่าลมแฮงนะ มันสิเฮ็ดให้เฮาเบิ่งยาก แต่ถามว่าเข้าบ่ เข้าครับผม เฮาต้องหาเบิ่งจังหวะดีๆ ออกหมายก็ต้องเบิ่งสภาพอากาศนำครับผม ว่ามื้อนี้มีฝนบ่ แล้วก็เบิ่งลมนำ หน้าหนาวอีหลี ลางเทื่อก็สั่นบ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าลมมันแฮงครับผม ลมแฮงนี่ก็คือจบคือกันนะ ผมก็ต้องเบิ่งสภาพอากาศนะครับ ถามว่าออกบ่ มันก็ออกคือเก่า เพราะว่าหยัง หนูมันหากินทุกมื้อครับผม มันก็คือคนนี่ล่ะ มันบ่ได้จำศีลคือกบเนาะครับเนาะ มันก็สิมีช่วงหนึ่งที่ว่ามันออกลูก มันก็สิ คันตัวแม่มันก็สิกกลูกไว้ในฮัง มันก็สิบ่ค่อยออกหากิน แต่ว่าคันหนูปกติมันก็ออกคือกัน ออกคือเก่าครับผม เฮาก็เบิ่งสภาพอากาศนี่แหละ สภาพอากาศนี่แหละสำคัญครับผม ประมาณนี้เนาะ หน้าฝนหนูออกบ่ ออกครับผม สั่นตอกได้บ่ ก็สั่นได้ แต่เป็นหยังคนคือบ่ค่อยมักสั่น เพราะว่าลางเทื่อบ้านผมอยู่นี่ แต่ว่าหม่องหากินห่างไปอีก 40-50 โลจั่งซี้ คันแม่นเฮาไปปุ๊บแล้วฝนตก คิดว่าเฮาสิเซ็งบ่นะ มันสิเซ็งในอารมณ์ แล้วก็เฮาไปมันสิบ่คุ้มค่าน้ำมันรถ ค่ากับข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เข้า คันแม่นมีหมายอยู่ใกล้ๆ บ้านก็ออกไปสั่นลองตอกเบิ่งได้เบิดครับผม ไป ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับ